สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ อันนี้ป้ารัตน์นะคะ ที่ดินออนไลน์ by ป้ารัตน์อสังหาพารวย by รัตน์ด้วยค่ะ มาค่ะมาค่ะวันนี้ป้ารัตน์ พามาทานข้าวค่ะ ที่นี่ค่ะตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก บ้านสวนคุณสุขโลคัลโรด1นะคะ ตอนนี้โทรศัพท์เข้ามารอแป๊บหนึ่ง กินข้าวนะคะ ยังติดอาหารเจอยู่ค่ะ ก็มีผัดกะเพราหน่อไม้ แล้วก็แกงคั่วสับปะรดนะคะ พามากิน ข้าวกลางนากันนะคะ แล้วก็ นั่งดูเขาแมคโครทำงานด้วยค่ะ วันนี้ป้ารัตน์มาคุมงานในการขุดบ่อของแปลง FG แปลง G ค่ะ แปลง G ของคุณการนะคะ ตอนนี้ได้ทำการขุดบ่อปรับถมดินค่ะ ลูกค้าไม่มา แต่ป้ารัตน์ก็มาเป็นตัวแทนให้ลูกค้านะคะ มาดูงานให้ แล้วก็ นั่งกินข้าวกลางนาวันนี้ป้าอ้อมไม่มาค่ะป้าอ้อมไปหาหมอนะคะอุ้ยลมแรงมากเลยหมวกปลิว <laughs> ลมแรงจริงค่ะที่นี่นะคะ ที่นี่เราขายหมดแล้วนะคะ บ้านสวนคูณสุข1หมดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ป้ารัตน์เปิดเป็นบ้านสวนคูณสุข2ขยับไปจากถนนประมาณ100 เมตรเองค่ะ ตรงนี้นะคะ3 ไร่มีแค่3 ไร่นะคะ ป้ารัตน์ก็จะทำการ เปิดขายเหมือนกันค่ะ ก็คือ ถ้ายกแปลง3 ไร่เนี่ยป้ารัตน์คิดแค่ไร่ละ690,000นะคะ ไม่ต้องเอามากเอามายคือเป็นราคาแบ่งปันนะคะ3 ไร่ ยกแปลงเลยค่ะไร่ละ690,000นะคะ พร้อมโอนนะคะ ส่วนถ้าท่านใดที่มีงบประมาณไม่พอมีงบน้อย อยากเอาไร่หนึ่งแบ่งไร่หนึ่งป้ารัตน์ก็แบ่งให้นะคะ1 ไร่ป้ารัตน์แบ่งให้ในราคา790,000พร้อมขุดบ่อปรับถมดินให้ฟรีแบบนี้นะคะ แบบของคุณการแบบของครอบครัวลูกบ้านครอบครัวนี้เลยนะคะ ถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ มีแค่3 ไร่เป็น2ฝั่งนะคะ ฝั่งละ3 ไร่ ถ้าท่านใดที่สนใจก็โทรหาป้ารัตน์แล้วก็มาดูว่าเราชอบ location ฝั่งไหน ที่นี่จะเป็นบรรยากาศอุ้ย ลิ้นรัว พันกัน บรรยากาศ วิวรถไฟนะคะ ข้างนอกข้างหน้าจะเป็นโล่งๆนะคะ ส่วนด้านหลังจะเป็นวิวนาแบบนี้เลยค่ะ วิวนาเป็นวิวต้นตาลแบบนี้นะคะ บรรยากาศสายลมพัดเย็นมากเลยที่นี่นะคะ แล้วก็เงียบสงบเหมาะกับเป็นโซนส่วนตัวนะคะ ท่านใดที่หนีจากความแออัดชอบ activity แบบนี้นะคะป้ารัตน์ยินดีเลยค่ะ ตรงนี้นำเสนอนะคะ บ้านสวนคุณสุข2มีแค่3 ไร่นะคะ ไร่หนึ่งถ้าแบ่งไร่หนึ่งไร่ละ790,000ค่ะ แต่ถ้ายกแปลง3 ไร่ไร่ละ690,000คูณไปเลยค่ะ นะคะ ตรงนี้มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่เหงาค่ะ แล้วก็ใกล้วัดหนองคันจามค่ะ แล้วก็ เพื่อนบ้านน่ารักค่ะ ที่นี่นะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดที่สนใจโทรหาป้ารัตน์ 0841323282 ค่ะอสังหาพารวย by รัตน์ที่ดินออนไลน์ by ป้ารัตน์ค่ะ เดี๋ยวกินข้าวต่อกำลังอร่อยเลยค่ะ การกินข้าวอยู่กลางเถียงท้องนาเนี่ย เราเคยทำตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะ แต่พอมีอายุมาก็มาอยู่กรุงเทพก็หลงแสงสี แต่ตอนนี้พอมาได้ทำแบบนี้ในลักษณะที่ดินแบ่งปันให้กับลูกบ้าน ให้กับเพื่อนบ้าน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน ก็เลยมีความสุขอย่างหนึ่งว่า ได้พัฒนาแล้วก็ที่ดินก็เจริญงอกงาม ถ้าที่ดินอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีความเจริญเนาะ แต่พอเรามาแบ่งปันให้คนทุกคนในกรุงเทพมีความแออัดมาอยู่ที่นี่ทำเป็นแปลงเกษตรเล็กๆของครอบครัว วันเสาร์อาทิตย์มีแอคทิวิตี้มาปลูกต้นไม้กัน อันนี้ ป้ารัตน์ยินดีนำเสนอนะคะ ท่านใดที่สนใจจะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าค่ะ โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ อย่าลืมนะคะ โทรมานะคะ 0841323282 ค่ะ พูดก็ไม่ค่อยเก่งหรอก สาระไม่ค่อยมี กินข้าว อร่อยมาก นี่ตักไป2รอบแล้วค่ะ ตอนไม่กินก็บอกว่ากลัวอ้วน พอกินแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลด เนาะ แซ่บ ยังกินเจอยู่ค่ะ จริงๆออกเจตั้งแต่วันนี้แล้ว แต่เมื่อเช้าก็ได้ไปรอบนึงแล้ว ก็ยังติดใจอยู่ก็กินไป เย็นนี้ก็คงจะต้องออกเจ อร่อยมาก เยี่ยม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย